ยิ้มใสไหว้สวย กล้าแสดงออก นี่คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนของเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ทางโรงเรียนของเรานะครับได้มาอัดคลิปสอนนะครับในช่วงของโรงเรียนปิด ทำการเรียนการสอนเนื่องจากช่วงนี้ มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งวันนี้จะมาสอนในหน่วยแรกนะครับก็คือหน่วยแรกรับประทับใจนะครับอาจจะมีหน่วยย่อยก็คือหนึ่งมารู้จักชื่อของตัวเองนะครับคำนำหน้าชื่อชื่อของคุณครูชื่อของโรงเรียนแล้วก็สถานที่ตั้งของโรงเรียนนะครับ นะครับอยากให้ผู้ปกครองนักเรียนนะครับเปิดคลิปวิดีโอที่คุณครูนะครับหรือว่าทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้นเนี้ยนะครับให้กับนักเรียนได้ดูนะครับ ส่วนหน่วยแรกนะครับหน่วยแรกรับประทับใจนะครับชื่อโรงเรียนของเราก็คือโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหนองสองห้องนะครับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหนองสองห้อง ส่วนตัวย่อก็คือออ่าง จุดททหารจุดแล้วก็เลขหนึ่งนะครับอทหนึ่งนะครับย่อมาจากอนุบาลเทศบาลหนึ่งนะครับ ส่วนนะครับในเรื่องต่อไป นะครับมารู้จักชื่อคุณครูในโรงเรียนแต่ละคนนะครับเดี๋ยวจะให้คุณครูทุกคนนะครับมาแนะนำตัว ส่วนตัวผมนะครับคนแรกนะครับชื่อ คุณครูเทพฤทธิ์นาวันนะครับชื่อเล่นว่าครูแดนนะครับเป็นครูประจำชั้นของชั้นอนุบาลสามนะครับอนุบาลสาม เดี๋ยวจะให้คุณครูท่านต่อไปมาแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อ คุณครูดุษฎีพรชาตรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูปานค่ะ เป็นครูประจำชั้นของอนุบาลสามค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูชัชยาเจียมทองนะคะ ชื่อเล่นว่าคุณครูอ้อยนะคะ สอนชั้นอนุบาล สองค่ะ
ครับในส่วนต่อไปก็คือมารู้จักสถานที่ตั้งของโรงเรียนของเรานะครับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหนองสองห้องนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองสองห้องตำบลค่ายหมกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งอยู่ตรงสี่แยกหนองสองห้องนะครับส่วนเรื่องต่อไปนะครับนักเรียนมารู้จักคำนำหน้าชื่อของตัวเองนะครับซึ่ง นักเรียนส่วนใหญ่นะครับจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างโตสี่อายุสี่ปีถึงห้าปีนะครับแล้วก็มีห้าปีถึงหกปีนะครับคำนำหน้าชื่อของผู้ชายนะครับในเด็กจะใช้คำว่าเด็กชายนะครับเด็กชาย ชื่อผู้ชายใช้คำว่าเด็กชาย ยกตัวอย่างถ้าเกิดเป็นผมชื่อเด็กชายเทพฤทธิ์นาวันอย่างนี้ครับถ้าเกิดเป็นเด็กผู้หญิงจะใช้คำนำหน้าชื่อว่าเด็กหญิงนะครับเด็กหญิง ยกตัวอย่างก็คือเด็กหญิงดุษฎีพรชาตรีนะครับ ทีนี้ในการเขียนนะครับนักเรียนบางคนอาจจะเขียนได้หรือยังเขียนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูนะครับจึงต้องมีใบงานให้นะครับที่ผู้ปกครองรับไปนะครับข้างในก็จะมีนะครับให้เขียนตามรอยเส้นเส้นปะนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อของตัวเองชื่อของโรงเรียนนะครับแล้วก็จะมี เรื่องต่างๆนะครับที่อยู่ในนี้เพราะฉะนั้น รบกวนผู้ปกครองนักเรียนนะครับให้นักเรียนทำที่บ้านแล้วก็ช่วยดูช่วยแนะนำช่วยสอนช่วยบอกนะครับให้เด็กทำได้ทำถูกนะครับ อย่าปล่อยให้เขาทำอยู่คนเดียวนะครับใบงานนะครับผู้ปกครองท่านใดยังไม่มารับนะครับมารับได้ที่โรงเรียนของเรานะครับ คุณครูอยู่ทุกวันนะครับ ครับสำหรับหน่วยแรกนะครับก็คือหน่วยแรกรับประทับใจนะครับก็มีคลิปสอนเพียงเท่านี้นะครับอขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับอยู่ที่บ้านนะครับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับทำใบงานตั้งใจทำงานนะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะว่าเด็กมันไฟมันปิดเทอมนาน